ฮะ ฮะ อะไรอะไร ให้โอนเงินให้เหรอ 1,200,000 1,200,000
ถ่ายโทรศัพท์
พอเหรอ ไม่เงินกูนี่พอเหรอเงินกูน่ะ
พี่คะ พี่เคยได้ยินข่าวพระเยซูแล้วยังคะ พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้เราได้ความรอด พระเยซูจะเสด็จลงมาอีกครั้งหนึ่ง เราเป็นคนบาป สามารถไถ่บาปตัวเองไม่ได้ เราต้องกลับใจใหม่ เข้ามาหาพระเยซู จะได้ความรอดค่ะ
จงกลับใจเสียใหม่ แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย โดยว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดนั้น ไม่ทรงโปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า
คำทำนายมัทธิวมาระโกลูกา พระคริสต์ใกล้เสด็จมา เชื่อแล้วว่าเป็นจริงแล้วโน มารับคริสเตียนผู้ภาคเพียรเชื่อมั่นสบ ในวันที่เราจะจอเฝ้ารอคอยฟ้าหลังปี เนิ่นนานผ่านมาศรัทธาไม่มีสงสัย เหตุการณ์ที่เป็นเครื่องหมายยุคสุดท้ายเข้มข้นทุกปี สงครามโลกหลายแผ่นดินไหวเกิดสึนามิ พิษหลายจากสารหลัง
พระเจ้าผู้ดำรงนิรันดร์ ผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา ผู้ทรงอยู่เหนือฟ้าและโลกาพระเจ้าแห่งอิสราเอล ทรงมาด้วยปัญญาและฤทธา ทรงตอบด้วยพระเกียรติและกำลัง ทรงฟังเสียงร้องจากจิตใจองค์ทรงชัยเสด็จมา และทุกสายตาจะได้เห็น พระสิริเต็มทั่วโลกา อาโดนาย อาโดนาย ทุกเขาจะกราบลงต่อองค์พระเยซูอาโดนาย อาโดนาย ทุกลิ้นจะสรรเสริญพระองค์เป็นพระเจ้าอาโดนาย เยรูซาเล็มรอคอยอยู่ พระเยซูผู้ยิ่งใหญ่ คนมากมายที่ประตูรอคอยผู้เสด็จมา เมื่อนั้นทั้งซิโยนโห่ร้อง ผู้เสด็จมาทรงพระเจริญ อาโดนาย อาโดนาย ทุกเขาจะกราบลงต่อองค์พระเยซูอาโดนาย อาโดนาย ทุกลิ้นจะสรรเสริญพระองค์เป็นพระเจ้าอาโดนาย ทรงมาด้วยปัญญาและฤทธา ทรงตอบด้วยพระเกียรติและกำลัง ทรงฟังเสียงร้องจากจิตใจองค์ทรงชัยเสด็จมา และทุกสายตาจะได้เห็น พระสิริเต็มทั่วโลกา อาโดนาย อาโดนาย ทุกเขาจะกราบลงต่อองค์พระเยซูอาโดนาย อาโดนาย ทุกลิ้นจะ สรรเสริญพระองค์เป็นพระเจ้าอาโดไน อาโดไน ทุกเขาจะกราบลงต่อองค์พระเยซูอาโดไน อาโดไน ทุกลิ้นจะสรรเสริญพระองค์เป็นพระเจ้าอาโดไน เป็นพระเจ้าครอบครองเหนือโลกาเป็นพระเจ้าครอบครองเหนือโลกา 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 อาโดไน อาโดไน เราจะกราบลงต่อองค์พระเยซูอาโดไน อาโดไน ทุกลิ้นจะสรรเสริญพระองค์เป็นพระเจ้าอาโดไน อาโดไน ทุกเขาจะกราบลงต่อองค์พระเยซูอาโดไน อาโดไน ทุกลิ้นจะสรรเสริญพระองค์เป็นพระเจ้าอาโดไน อาโดไน